พี่หมอดูอ่ะพี่หนึ่งอ่ะ เหมือนนิมิตอะไรบางอย่างนั่งสมาธิแล้วเจออะไรบางอย่างแล้วแบบ อยากคุยกับน้อง โดยตรง ในที่สงบน้องอยากคุยไหมก็เลยถามนิ่มว่าอยากคุยไหมนิ่มก็บอกเออคุยพี่คุยเขาก็เลยบอกว่าขอคุยกับน้องสองคนแล้วมีข้อตกลงว่ามีการ3คนมีออยมีพี่หมอหนึ่งมีน้อง ตกลงกันว่าถ้าน้องบอกจุดที่วางน้องต่อไว้ ออยจะเป็นคนรับไปอยู่ที่ปลอดภัยและไปหาตำรวจ ก็ออยก็ ออกมาเขาก็คุยกันสองคนพี่หมอหนึ่งกับน้องแม่น้องออยออกมาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านไม่ได้คิดอะไรแล้วก็คงคิดว่าน้องก็คงบอกว่าไม่เหมือนเดิมแต่อยู่ดีๆ พี่หมอหนึ่งก็เรียกว่าเจ๊ออยมารับน้องไปแล้วก็เฮ้ยคือตกใจ คือนั่นแสดงว่าน้องบอกแล้วหรอเราก็อ่ะทำตามหน้าที่รับไปแต่ในใจตอนนั้น คิดจะไปไหนวะคือเราก็ช็อกอ่ะเพราะเราตามข่าวเราจะไปไหนเราจะทำยังไง น้องบอกว่ากลับบ้านพ่อก็บอกว่านักข่าวเต็มเลยก็กลับบ้านไม่ได้เพราะน้องไม่อยากเจอใครน้องไม่อยากเจอใครมาโรงพักน้องก็บอกว่าน้องไม่มาโรงพักนี้เพราะน้องกลัวตำรวจที่นี่ก็เลยพาไป โรงแรมที่ออยอยู่เพราะว่าคืออยู่มาหลายวันก็นั่งคุยกันไม่ได้คุยกันเรื่องพอถามเรื่องคดีน้องจะไม่ได้ตอบทั้งหมดหรือการก่อเหตุน้องแค่คือออยก็พยายามถามแต่มันบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจิตวิทยาเรากับมันบางทีอาชีพเรามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถามขนาดนั้นเราก็เลยใช้ด้วยความที่ออยคือเป็น friendly อ่ะก็เล่นคุยกันเล่น แล้วก็แอบถามบ้าง ก็เลยถามว่าเอ็งบอกได้ปะพี่อ่ะก็แม่คนเอ็งบอกได้ไหมว่า ต่ออยู่ตรงไหน น้องก็บอกว่า หนูอุ้ม ไปวางตรงเนี้ย วางลงน้ำเราก็ฮะ จริงเหรอบอกใช่ แล้วน้องก็ไม่พูดแล้วน้องบอกว่าหนูขอไม่พูดนะ ทีเนี้ยเราก็เลยไลน์บอกตำรวจว่าน้องบอกเราอย่างนี้แล้วก็หมอหนึ่งเขาก็บอกกับตำรวจด้วยแล้วก็คุยกับตำรวจทีเนี้ย ไอ้จุดที่น้องบอกเนี่ย คือเขาหายังไงก็หาไม่เจอเราก็แบบไม่รู้จะทำยังไงที่แบบจะคุยให้น้องเพราะน้องไว้ใจเรา น้องไว้ใจเราแล้วเราก็ไม่รู้จะคุยยังไงเราก็เลยแบบ วาดแผนที่ได้ไหมพี่ขออนุญาตเพื่อที่จะตามหา ลูกให้เจอก็ไม่ในห้องไม่มีกระดาษไม่มีอะไรใช้บินเขาเรียกอะไรบินเงินสดของโรงแรมอ่ะ เนี่ยน้องก็วาดอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือบ้านเองนะ อันเนี้ยคือทางไปแล้วเนี้ยคือบ้านงานคือช่วงนั้นเขามีงาน แล้วตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำท่าจีน ตรงเนี้ยกอไผ่ที่เป็นงูเยอะๆพี่เคยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันหนูเอาไปตรงไหนอันนี้เป็นคลองมีผักตบ น้องก็วงตรงนี้เขา เอาไปไว้ที่น้ำเนี่ย น้องเสียแล้ว ออยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็เลยประสานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7พี่อุทัยนะคะว่า ขอคำปรึกษาหน่อยไม่รู้จะทำยังไง มาคุยกับน้องหน่อย ท่านรองผู้บัญชาการก็มาคุยกับน้องไปการส่วนตัวคือคุย ถามสอบถามเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายพอคุยเสร็จแล้วออยก็ให้อยู่กันสองคนออยไม่ได้ยุ่งอะไรเลยเสร็จปุ๊บก็ ตกลงกันว่า น้องยอมรับ แต่รับว่าอะไรยังไงเนี่ยน้องก็ไม่ได้บอกกับออยออยพยายามถามแต่น้องไม่บอกแล้วน้องก็จะเปลี่ยนเรื่องคือเราก็ไม่อยากให้น้องเครียดพอเสร็จปุ๊บ น้องก็ คุยกันเรื่องเกี่ยวกับชีวิต พอมาเล่าถึงแบบน้องแบบ น้องไม่มีใครอ่ะคือชีวิตเด็กคนนึงที่แบบพ่อก็ไม่ได้พ่อก็มีปัญหาทางสายตาแม่ก็ติดเตียงไม่เหลือใครน้องเลยไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกว่า หนูได้เรียนแค่ถึงม.2 ก็ไม่ได้เรียนอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็บอกว่ามัน ไม่มีใครอยากลำบากหรอกพี่ ทีนี้ก็เลยบางช่วงบางตอนน้องก็มีน้ำตาซึมออยก็กอดออยจะเน้นกอด แล้วก็บอกว่าพี่อยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ไว้ใจแล้วก็ จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่พูดถึงน้องต่อเล่ากันเรื่องแบบว่า ต่อเลี้ยงมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยน้องก็เปิดรูปลูกให้ดูเนี่ยต่อมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีบางช่วงที่น้อง คือสะอึกอ่ะเขาเรียกอะไรเหมือนสะอื้นอ่ะแล้วก็เปิดรูปภาพให้ดูในสมัยตอนคลอดใหม่ๆตอนน้องวัย2 เดือนตอนอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นเล่าอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็น้องก็เล่าว่าแบบคือถ้าใครคลอดลูกเนาะมีลูกจะรู้ว่าหลังคลอดเนี่ยมันต้องมีคนดูแลคนช่วย แต่น้องก็บอกว่าไม่มี หนูให้นมลูกอ่ะ อีกวันต่อมาพยาบาลถึงสอนแล้วก็อยู่บ้านอ่ะมันก็มีปัญหาการเลี้ยงลูกอ่อนอ่ะเราจะเข้าใจแต่ถ้าคนไม่มีลูกจะไม่เข้าใจคือเขาต้องทำทุกอย่างเองแล้วก็ อยู่ไฟไหมก็ไม่รู้คำว่าอยู่ไฟคืออะไรเอากระเป๋าน้ำร้อนมาอังท้องก็อาบคือมันจะบอกว่าเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่ง แล้วน้องก็บอกว่า ไม่มีใครถามหนูเลย ว่าหนู แบบพูดแล้วจะร้องไห้คือสงสารว่าหนูรู้สึกยังไง พี่ไม่รู้หรอกว่าเด็ก11 ขวบอ่ะ หนูต้องเจออะไรบ้าง
ส่วนตัวตอนพี่ออยอยู่กับน้องนิ่มเนี่ย
เคยคือพี่ร้องไห้ตอนพี่อยู่ส่วนตัวพี่ร้องไห้คือพี่รู้สึกสงสารแล้วก็กอดเขาแล้วก็มีช่วงหนึ่ง
คิดไหม
ลูกพี่วิดีโอคอลมาคือแบบคุณแม่ทำอะไรอยู่หนูอ่านหนังสืออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเนี่ยพี่อยู่แม่อยู่กับพี่นิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วางสายไปแล้วบอกนิ่มก็บอก เหมือนแบบ น้องดีเนาะเขาได้เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยบอกลูกพี่อยู่ม.4 อะไรอย่างเงี้ยคือก็คุยเล่น จะพูดว่าออยเข้าใจน้องก็ไม่ใช่คือด้วยความที่ว่าเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเราก็ไม่เคยมีใคร support อยู่ข้างหลังแบบเหมือนแต่ก่อนเรานึกสภาพเราอะที่เราไม่มีใครอะ สามีก็ติดคุกแล้วเด็กอะแล้วมันเป็นเด็กอะมันจะมีใครอะมันก็ไม่มีใครปรึกษาพ่อก็ไม่ได้แม่ก็ไม่ได้ญาติก็ไม่ได้แล้วมันจะมีใคร ก็เลยคุยว่า ถ้าเองไว้ใจพี่เองบอกพี่ พี่จะช่วยในที่นี้ก็คือช่วยตามหาลูก จนเช้าก็ปลุกน้องแล้วก็บอกว่าก็กอดกัน บอกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ พร้อมแล้วนะ หนูต้องบอกทุกอย่างกับตำรวจ ส่วนอะไรที่หนูทำหนูก็ต้องยอมรับ แล้วก็ต้องบอกทุกอย่างกับตำรวจนิ่มก็กอดจนวันนี้มันได้รับคำตอบแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องบอกออยบอกทุกคนมันคือข้อเท็จจริงหรือเปล่าตำรวจกำลังสอบอยู่ ก็หวังว่า มันจะคลี่คลายคดีนี้ได้
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืนเปรี้ยวฆ่าหันศพ
ยิงกันสนั่นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ
ไฟไม่ยังรอเยียวยา